ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็คือต่อเนื่องนะครับเนาะ ต่อเนื่องนะครับ Winya เป็นจังถ่ายต่อเนื่องแบบนี้ เพราะว่าบ่อยากขาดตอน บ่อยากให้พี่น้องขาดตอน แต่ละหมู่บ้านที่อยู่เหนือเขื่อนฝั่งนี้ ฝั่งถนน เลาะเขื่อน เลาะริมเขื่อน และเลาะภูเขาเนี่ย ต่อเนื่องนะครับ คลิปจบอยู่บ้านโนนสวรรค์เขาคา ก็คือบ้านนี้แหละครับ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เขาคานี่นะครับ นี่ เก่าคานี่แม่นบ่ครับ นี่แหละ นี่เนาะ ก็เลยสิต่อเนื่องนะครับ จากบ้านโนนสวรรค์เก่าคานี่สิออกไปทางภูเขาวงนะครับ ไปเบิ่งต่อกันไปเรื่อยๆครับ พี่น้องสิได้เบิ่งแบบ โอ้ มีหยังน้อดังโปเปโปเปนะครับ พี่น้อง ก็คือได้ติดตามแบบว่าเป็นเรื่องๆไปเลยนะครับ เป็นตอนๆไปเลยนะครับ ให้พี่น้องมองภาพออกเลย ว่าคลิปจบหม่องหั้นปุ๊บ ก็เฮาต่อจากหั้นคลิปต่อไปกับพี่น้องติดตามมาเลย เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สิได้ฮู้ว่าพี่น้องความเดือดร้อนของประชาชน ของพี่น้องที่อยู่เหนือเขื่อนจุดใดแน่ สิได้เห็นเบิดแม่นบ่ครับเนาะ เนี่ยเห็นบ่ อนุญาตสิเปิดให้เบิ่งเลยนี่ นี่เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ครับ นี่บรรยากาศจริงๆเลย ปีที่แล้ว โรงเรียนเนี่ยบ้านเก่าคานี่น้ำท่วมหมดเลยนะครับ ท่วมกำแพงเลยนะครับ นี่ปีนี้บ่ทันได้ท่วม แต่ก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่นี่ เห็นบ่ พี่น้องยังมีลุ้นว่าเครื่องเทิงนี่สิได้เกี่ยวข้าวนะครับ คันน้ำบ่ขึ้นมาอีกแม่นบ่ครับ เนี่ย งัวควายเขาเจ้าก็ฮอยเกี่ยวแล้วก็มีพี่น้อง ฮอยเกี่ยวแล้วก็มี หม่องเกี่ยวแล้ว หม่องบ่ทันเกี่ยวก็ยังเขียวๆอยู่ เอามาฝั่งนี้บาดนี้ เนี่ยไปพุ้นทางเครื่องบุรัดเฮา อากลากอยู่เห็นบ่ครับ ท่วมขึ้นมาแล้ว น้ำขึ้นมาแล้วเนาะ ก็มาลุ้นกันพี่น้อง ถ้าน้ำบ่ขึ้นก็ดีใจนำพี่น้อง แถวผู้อยู่เหนือเขื่อนเนาะ คันขึ้นมาอีกก็สิเหลือโตนซาดกันอยู่เด้ ซ่อมเบิ่งนี่แม่นบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย ฝนมาเขียวอือตื้อคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอา รอไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละเหตุผลที่ Winya บ่ตัดคลิป บ่ตัดคอลอแคแล บ่ตัดปั๊บหันปั๊บนี่ไหมครับ พี่น้องก็เลยสิบ่รู้ว่ามันเป็นจุดใดแน่ มันท่วมจุดใดแน่ บ่ท่วม ก็เปรียบเสมือนว่าพี่น้องมานั่งรถนำ Winya นี่ นั่งรถมาเที่ยวนำกันนี่ไหมครับ นั่งรถมาเบิ่งนำกันนะ บรรยากาศแบบนี้ เห็นความเสียหายพี่น้องแบบนี้เนี่ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ มา จังตรงนี้ นี่ มันขึ้นมาฮอดตีนถนนแล้ว เห็นบ่ น้ำนี่ฮอดหม่องถนนที่ Winya ขับรถอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ ฮอดแล้วนี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังอีกนิดนึงอยู่หน้าตรงนี้ คันขึ้นมาอีกหน้าตรงนี้ที่เขามันมาหลายๆงามๆอยู่นี่ ก็เสียหายแท้แน่นอนเด้พี่น้องนี่ แม่นบ่ ป๊าด ฝนเทิงแม่นมันตกโพดตกโพดแท้นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งนำกันนี่ล่ะ เหตุผลที่ Winya เป็นหยังบ่ตัดคลิปบ่ยังบ่ตัดคลิปพอลอแคแล บ่ตัดครับอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศจังซี่เห็นเหตุการณ์น้ำนำกันณตอนนี้ เนี่ย น้ำขาวจากภาคยังเป็นหยังฝนนะครับฝนลิ่นละอองน้อยๆนะครับ เป็นละอองน้อยๆไหมครับ ลงมาอีก ถ่ายคลิปมื้อนี้วันที่9นะครับ9ตุลาคมเด้อครับมื้อนี้เด้อ ถ่ายคลิปนะครับ วันที่9ตุลาคมนะครับ ปี66นี่ละปี66นี่นะครับเนาะ เวลาก็ประมาณ10โอ้ย12ตัวนี่เที่ยงตัวครับตอนเที่ยงเลยเด้อนะครับตอนนี้เนาะเนี่ย นั่นแหละครับให้พี่น้องเห็นบรรยากาศจังซี่ เห็นแนวนี้ให้เห็นนำกัน นะครับอ่ะเลาะไป แถวบ้านภูเขาวงบ้านนี้เนาะไปเบิ่งแถวภูเขาวงนะครับเนาะเป็นจังไดแน่ ครับฝั่งนี้ก็เห็นบ่ เนี่ย มันก็สิมาฮอดถนนที่ Winya ขับรถอยู่นี่แล้วเห็นบ่ครับนี่ปริมปริมแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่ นะครับ นั่นแหละพี่น้องเนี่ยเบิ่งว่าฝนมันเป็นฝนแบบใดพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าอยู่หน้ากระจก Winya นี่เห็นบ่ มันเป็นละอองแม่ขาวๆที่แนมเห็นนี่เป็นละอองนี่เป็นละอองคือน้ำหมอกแห้งนี่ไหมครับ คันแม่นประเทศนอกสิแม่นหิมะซะใดบ่พี่น้อง ขออนุญาตปัดน้ำฝนนะครับเนาะ เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องสิพาไปบ้านภูเขาวงเบิ่งเป็นจังไดท่วมฮอดไสแล้วไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับออกจากบ้าน โนนสวรรค์เก่าข่าออกมาแล้วนะครับนะ เลี้ยวขวาไปทางภูเขาวงนะครับเด้อ เบิ่งดูฝน มันเป็นละอองผิวผิวนี่ไหมครับ เนี่ย พี่น้องกันเบิ่งในกล่องเสียเนาะมันติดกระจกหน้ารถอยู่เนาะครับเนาะ ครับขออนุญาตปัดฝนนะครับเนาะ ใส่ที่ปัดน้ำฝนปัดออกเพราะเฮาสิได้แนมเห็นภาพ ข้างหน้าเฮานะครับเนาะ ครับ Winya ขับรถอยู่เทิงถนนนี่ครับเนี่ยนั่นบ้านเก่าคา บ้านเก่าคาบ้านโนนสวรรค์นั่นนี่หั่นเนาะเนี่ย มาแม่นเบิดพี่น้องขาวอากลากอากลากมานี่แม่นบ่แน่ลงไปเห็นน้ำเบิดแล้วนะครับตอนนี้ มองดู นะครับอ่ะไปเบิ่งไปเบิ่ง ครับ นะครับพี่น้องผู้เขาเจ้าที่อยู่ในแถวนี้เขาเจ้าก็สิคุ้นเคยนำเหตุการณ์นะที่มันเกิดขึ้นเนาะ บ้านหลังนี้ก็สิใกล้ฮอดแล้วเด้ครับเนี่ย ปีที่แล้วท่วมฮอดถนนเด้ นะครับปีนี้ท่วมฮอดถนนก็เจ้าสิลำบากคือเก่ากันอย่างนี้ล่ะ นี่เห็นบ่น้ำแนมเห็นบ่พี่น้องนี่ใกล้ๆถนนเลยเด้นี่เนี่ยจออยู่นี่ล่ะ ข้าวเขาเจ้าแถวนี้ก็สิย่อมถิ่ม ปล่อยงัวใส่แล้วก็มีครับนั่นบ่ ปล่อยงัวใส่แล้วนี่ ผู้เพิ่นเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้า เกี่ยวข้าวเลยเนาะ เกี่ยวข้าวนี่ครับนี่ นั่นน่ะ โอ้ย เกี่ยวข้าวอีหลีพี่น้อง เกี่ยวข้าวขึ้นมาไว้นะครับ เกี่ยวข้าวไว้จะตากไว้จะกินนี่ มันท่วมหมดแล้วครับนั่นน่ะเนาะ เห็นไหม ท่วมหมดแล้วนี่ เห็นบ่ ท่วมหมดแล้วนะครับ ฮะ สำหรับพี่น้องเอาใจซอยกันเนาะ เอาใจซอยกันเนาะ ซอยกันเขาเจ้า เฮ็ดจั่งใดได้ มันเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะพี่น้องนะ ถึงว่าซอยกันบ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เฮ็ดก็เมื่อยเบิด พอแฮงแล้ว ปุ๋ยก็ใส่จนพอแฮงแล้ว ผลสุดท้ายบ่ได้จ้อยพี่น้อง นี่หรือคือชีวิตชาวบ้านนะพี่น้องเอ้ย อ้าว ผู้อยู่เทิงด้านซ้ายมือนี่คงสิบ่เป็นหยังดอก คันบ่ท่วมถนนอีหลีก็เจ้าก็สิได้เกี่ยวอยู่ โอ้ย ถอกเบิดแล้ว ข้าวถอกแล้ว มาพี่น้องนะ ไปเบิ่งแถวร้านอาหารหยัง แถวพ่อใหญ่ตาทูน พ่อใหญ่อิหยังอะ ตาล่อง แล้วก็แถวบ้านนอกคอกควาย แถวริมเขื่อนเนาะ แถวนั้นเป็นจั่งใดแน่ เลาะไปเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ครับ เลาะไปเบิ่งก่อน Winya เอฟซีบ่สิว่าคือบ่ตัดคลิป บ่สิว่า ผมบ่อยากตัดแม่ครับ อยากให้เห็นบรรยากาศอีหลีอีหลอแม่ครับ อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศอีหลีอีหลอ บรรยากาศ ณ ตอนนอนนั่นเนี่ยนะครับเนาะ อยากให้เห็นแบบนี้ Winya ออกจากบ้านโนนสวรรค์เก่าข่าออกมา ขี่รถเลาะภูเขาออกมาจั่งซั้นจั่งซี้ก็สิได้เห็นภาพอีหลีอีหลอ เห็นจริงๆจังๆเลยแม่ครับเนาะ เนี่ย ฝนรินแซงแซะแซงแซะแบบเนี้ย จั่งที่เห็นเนี่ยครับ เห็นบ่ รินแซงแซะแซงแซะแบบนี้ล่ะ บ้านหยังน้ออยู่ข้างหน้านี่ บ้านโนนศิลาบ่ สิลงไปเบิ่งจักหน่อยกันนะ บ้านโนนศิลานี่ เขาเจ้าสิท่วมบ่น้อโนนศิลานี่ นะครับ อาจสิเลาะไปเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้อง โนนศิลาอยู่ข้างหน้านะครับ กลางนามื้อนี้ครับ น้ำขึ้นมาแล้วต้นนะครับ อ่ะ Winya ถ่ายให้พี่น้องเห็นเบิดนะครับ บรรยากาศเนาะ เข้าไปเบิ่งในโนนศิลากันนะพี่น้อง สิมีบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดแน่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งจักคราวเนาะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยว Winya เข้าไปเบิ่งจักหน่อย ไหนๆก็เลาะมาแล้วเนาะ ไปเบิ่งจักหน่อย ก็สิได้เห็นนำกันนะครับเนาะ นี่ บ้านหยังก็บ้านเพิ่น ชื่อบ้านหยังก็ แก่งศิลา บ้านแก่งศิลาเด้อครับเด้อ บ้านแก่งศิลา นี่ๆๆ อยู่ข้างหน้านี่ครับ มีธงแวะๆๆ อยู่นี่ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าเบิ่งคาวเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสิอยู่จั่งใด เป็นจั่งใด ความเดือดร้อนเขาเจ้า เอ้า เขาเจ้าปิดไว้พี่น้อง บ่ให้เข้าซ้ำ มันเข้าบ่ได้ครับ โอ้ เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ขออภัย เข้าไม่ได้ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เข้า มันมีหยังบ่ขวางทางอยู่นะครับเนาะ อ่ะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ไปต่อ ไปหม่องเลาะแหล่งท่องเที่ยวริมเขื่อนไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นจั่งใดแน่ ไปเบิ่งนำกันนะครับ น้ำท่วมเขาเจ้าไป เขาเจ้าเป็นจั่งใดแน่เนาะ ก็จั่งผ่านๆ มาหลายๆ หมู่บ้านก็เห็นกันว่าเดือดร้อนกันหลายๆ หมู่บ้านเนาะ หรือเขาเจ้าเคยชินกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เขาเจ้าสิทำใจได้ก็ได้เนาะครับ ผู้เฮาบ่เจอนี่ เฮาก็สิเฮ็ดใจลำบากอยู่เด้ แม่นบ่พี่น้อง สิ่งหยังก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นดูๆ บ่อยๆ มันก็เป็นการความเคยชิน แม่นบ่ ถ้ามันเกิดขึ้นนี่ โอ้ พี่เอางัวมาเลี้ยงนำพี้แล้ว เห็นบ่ เทิงภูแล้ว เพราะริมเขื่อนบ่สามารถที่ไปเลี้ยงได้แล้ว แม่นบ่ นะครับ ครับ ขับรถเลาะริมเขื่อน เลาะริมภูเขา เลาะไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ นี่ อย่างนาตาทูนนี่บ่ท่วมนะครับ ชื่อร้านเพิ่นเนาะครับ เป็นแหล่งมาชิมเนาะ นาตาทูนนี่ มูลตาทูนนี่นะนี่นะครับ นี่ ร้านเพิ่นอยู่นี่เด้อครับเด้อ นี่ร้านเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นเปิดบริการอยู่ดอกเนาะ ให้พี่น้องมาก็น่าสินั่งได้อยู่ เพราะมันอยู่สูงจักหน่อยนะครับเนาะ อยู่สูง อันนี้สิเป็นนาตาล่องนี่ นาตาล่องก็อยู่ด้านขวามือนี่แหละครับ ขับรถมาจากทางเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็สิอยู่ทางขวามือซะส่วนมาก ทางแม่น้ำซะส่วนมากนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับเนาะ แหล่งอาหารต่างๆ ยังมาได้นะครับ แหล่งอาหาร ชิมอาหารที่อยู่ทางเขื่อนยังมาชมได้ นั่งทานอาหารได้อยู่นะครับ นี่ ริมเขื่อนนี่นะ นี่ จั่งร้านริมเขื่อนนี่ก็ นี่เห็นปะ ร้านริมเขื่อนเพิ่นก็อยู่นี่ ยังนั่งได้นะครับ บรรยากาศดีเลยล่ะ ณ ตอนนี้นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ บ้านริมเขื่อน นี่บ้านนอกคอกควาย ก็ยังนั่งได้นะครับ บ้านนอกคอกควายเข้ามานั่งได้ปกติอยู่ครับนี่เนาะ น้ำบ่ทันได้ท่วมนะครับเด้อ กำลังดี บรรยากาศกำลังชมสวยๆ วิวๆ งามๆ เลยนะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็ขอเชิญพี่น้องมาเที่ยวได้อยู่ดอกนี่ ว่าน้ำขึ้นมาจ่อใกล้สิฮอดถนนแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังมาได้อยู่ครับช่วงนี้นะครับ นะครับ ยังช่วงนี้ยังพอได้อยู่นะครับนะ ถ้าบ่ขึ้นมากเกินกว่านี้นะครับ ถ้าขึ้นมากกว่านี้อาจสิบ่ได้นะครับ นี่นะครับนะ น้ำเด้อ เด้อนะครับ น้ำเห็นแล้ว ปริมๆ ใกล้ๆ ถนนเฮาแล้วล่ะ ใกล้ๆ ถนนเฮาแล้วนะครับ เนี่ย แนมไปเห็นเลยครับ เห็นเลย เนี่ย หมู่บ้านภูเขาวงสิเป็นจั่งใด เดี๋ยว Winya สิพาไปเบิ่งนะครับ บ้านภูเขาวง คีรีวงนี่ก็ โอ้ย ลงได้บ่น้อพี่น้อง ก็สิมากางเต็นท์บ่ได้แล้ว ฝนตกแบบนี้นะครับเนาะ เอาบ้านภูเขาวงนะครับ อยู่ข้างหน้านี่นะครับ บ้านภูเขาวงเลยล่ะ เดี๋ยว Winya สิพาไปเบิ่งเหตุการณ์จริงๆ บ้านภูเขาวงนะ น้ำเขาเจ้าเป็นจั่งใดแน่ พาหมู่บ้านลงไปเลยเลยนะครับ เดี๋ยวพาลุยไปเบิ่ง จะพาลุยเข้าไปเบิ่งนะครับ บ้านภูเขาวง ครับ จะพาลุยไป เข้าไปเบิ่งในบ้านภูเขาวงนะครับเนาะ เป็นจั่งใดแน่ ป๊าด น้ำอยู่ในวัดเพิ่นก็ล้นถนนเลยครับ เบิ่งดู น้ำล้นถนนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ ตรงวัด วัดภูเขาวงก็ได้บุญนะครับ สาธุ สาธุ เนี่ย น้ำครับไหลมาจากๆ อยู่นี่ เดี๋ยว น้ำไหลมาจากๆ อยู่พี่น้อง โอ้ ครับ ระวังนะครับเด้อ ขับรถก็ให้ระมัดระวังนะครับนะ น้ำมันไหลลงมาจากภู จากทางวัดภูเขาวงนะครับ อ่ะ สิลงไปสู่ตีนน้ำบ้านภูเขาวงนะครับ มันถึงบ้านเขาเจ้าไปนะครับ ลงได้บ่ เดี๋ยว Winya ไปพิสูจน์ ได้บ่น้อพี่น้อง เพิ่นให้ลงบ่น้อ เอา สิลงได้อยู่ดอกพี่น้อง ไป ลงไปเบิ่งครับ นี่ บ้านภูเขาวงนี่นะครับ ลงไปเบิ่ง โอ้ นี่ลงมาเลยครับ นี่ ฮอดตีนนี่แล้ว โอ้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนี่ ผู้ซิดเบ็ดก็นั่งซิด โอ้ นั่งซิดเบ็ดอยู่ฝั่งเลยครับ โอ้ นี่ นี่ น้ำขึ้นมาฮอดนี่แล้ว ตีนบ้านเขาเจ้าแล้วพี่น้อง เอา นี่ นี่พี่น้องเด้อ น้ำมาฮอดแล้วเด้อ บ้านภูเขาวง น้ำถึงถนนเป็นที่เรียบร้อย จอดเรือริมถนนได้แล้วเด้อครับเด้อ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ น้ำขึ้นมาแล้ว พี่น้องเอ๋ย นี่นะครับ ถึงถนนที่ Winya ขับรถอยู่แล้วเด้อครับเด้อ น้ำขึ้นมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว Winya จอดรถจะไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวจอดนี่จะเข้ากัน ไปลงเบิ่งใกล้ๆ นะครับ ว่ามันมาจังใด น้ำเป็นจังใด ไปเบิ่งกันครับ ครับ Winya ขี่รถลงมาเลยนะครับ ลงมาตรงถนนเลาะแม่น้ำ ก็ปรากฏว่าน้ำอยู่ตีนถนนพอดีนะครับ นี่ นี่ถนน นี่ครับ น้ำ เห็นไหมครับ คันฝนยังตกอยู่แบบนี้ คาดว่าท่วมขึ้นมาแน่นอนพี่น้อง สะดุ้งพี่น้องประชาชนที่จับปูจับปลาขึ้นมาจอดไว้ริมเบิดแล้ว พร้อมที่จะเก็บกู้ขึ้น ถ้าน้ำมันขึ้นหลาย แม่นบ่ครับ นี่ นี่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ สิขึ้นมาแล้วนี่ มันปิ่มๆ อยู่นี่ นี่ นี่ ก็สิน้ำขึ้นมาเมื่อคืนตัวนี่ เห็นบ่ ป่าแก่นี่มันยังเปียกๆ อยู่นี่ สิขึ้นมาอยู่นี่ ในเมื่อฝนตกแบบนี้ เห็นบ่ครับนะ ฝนยังตกจากๆ อยู่ นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เอาเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ เลาะไปเบิ่ง มันจะไปได้บ่ หรือว่าท่วมหนทางแล้วนะครับ บ้านภูเขาวงนะครับเด้อนี่ น้ำขึ้นมาฮอดถนนแล้วนะครับ บ้านภูเขาวงน้ำท่วมแล้วนะครับ สิท่วมถนนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ เอา Winya ขึ้นรถนะครับ พาไปเลาะเบิงถนนเลาะแม่น้ำบ้านภูเขาวงนะครับ นี่ Winya ขับรถกับน้ำนี่มันติดกันเลย พี่น้องเห็นบ่นะครับ ก็บ่งบอกว่าน้ำขึ้นสูงอีหลีครับ พี่น้อง ขึ้นอีหลีอีหลอนี่ เบิ่งเรือ เรือพี่น้องภูเขาวงก็ได้มาจอดอยู่ริมเลย จนผู้เฒ่ามานั่งออนซอนน้ำอยู่นะครับ ทะเลตวนสาดบ่ บ่ว่าเป็ด บ่ว่าไก่ เคยไปหากินในน้ำ ก็ขึ้นมาหากินบนน้ำและบนบกแล้วครับพี่น้อง เนี่ยบ้านพี่น้อง ทางพี่น้องภูเขาวงอยู่กับถนนนะครับ คันน้ำขึ้นท่วมถนนก็คือบ้านเขาเจ้าเขาต้องท่วมแม่นบ่ครับ เนี่ย พี่น้องได้เอาเรือมาจอดอยู่ริมเลยเด้ครับ ริมเลย เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ นี่เลยนะครับ กะพามาติดตามน้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นอีหลี บ่แม่นมีการตั๋ว บ่มีการตัดแต่งต่อเติมนะครับ นี่ กะเบิ่งว่าเรือที่พี่น้องหาอยู่หากินกะมาจอดริมถนนแล้ว เป็นที่เรียบร้อยก็ว่าได้แม่นบ่ครับนี่ เห็นบ่ เอากระจกลงถ่ายสิรถ นี่นะครับ ให้พี่น้องเห็นกับตาเลยว่าน้ำมันขึ้นหลายส่ำใด บ่แม่นเฮาอยู่เฮือนซื่อๆ เฮาสิไปรู้เรื่องราวต่างๆ เรื่องน้ำมันเป็นไปบ่ได้ นอกจาก Winya สิมาพาพี่น้องมาติดตามแบบนี้ มาเบิ่งแบบนี้ ปรากฏว่าถนนข้างหน้าคือสิท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อ้าว พี่น้องเบิ่งนำกันว่าท่วมบ่ถนนข้างหน้า Winya ไม่สามารถเดินทางไปได้แน่นอน นี่ เห็นบ่ครับ ท่วมอีหลีอีหลอแล้วล่ะพี่น้อง นี่ ไปบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำภูเขาวงท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปบ่ได้แล้ว เลาะไปบ่ได้แล้วนี่นะครับ ถนนภูเขาวงท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปบ่ได้เลยครับนี่ เดี๋ยวล้างล้อรถเข้ากัน มาแล้วนะครับนะ พี่น้อง นี่ Winya เคยเลาะ ขี่เลาะไปพู้น ไปขึ้นตรงพุ้นนะครับ ตอนนี้ขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องเด้อนี่ ไปบ่ได้แล้วนี่นะครับ ไปบ่ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อครับนะ เอาเสร็จแล้วพี่น้อง น้ำมันหลายอีหลี บ่หลายอีเหลน น้ำปีนี้ก็ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมนี่ เรือเขาเจ้ามาจอดอยู่ต้นถนนแล้ว เห็นบ่ ฝนก็ยังตกอยู่มืดตึ๊บทางพุ้น เห็นบ่พุ้น ฝนยังเทลงมาอยู่บ่เซา หากเป็นแบบนี้ไปอีกครึ่งเดือน พี่น้องว่าน้ำสิหลายส่ำใด สิเดือดร้อนเด้พี่น้อง ไฮ่นาสาโท ข้าวน้ำซ้ำปลาสิท่วมเบิดเนาะ อ้าว มีเอฟซีบอกมาว่า ถนนอุทยานน้ำพองไปทางหนองเรือ น้ำท่วมแล้วว่าซั่นว่า มันจริงเท็จจังใด เดี๋ยวเฮาไปติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ ภูเขาวงน้ำ ถนนเลาะริมน้ำเพิ่นน่ะท่วมที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปบ่ได้แล้วนะครับ นี่เด้อ Winya ไปบ่ได้แล้ว ถนนเลาะริมน้ำบ้านภูเขาวง ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปต่อไปไปติดตามดูถนน จากบ้านภูเขาวงไปอุทยานน้ำพอง ไปทางพุ้น มันสิท่วมบ่ ไปติดตามเบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับ